เกตครับ
ฮัลโหล
สมมุตินะ สมมุติว่าน้ำท่วมโลกใช่ปะ แล้วก็แบบ
ครับพี่
คนคุยเบเกตอะติดต่อไม่ได้เว้ยเป็นเพราะว่าแบบเราไม่มีมือถือไงสัญญาณมือถือไม่มีเงี้ย
อือฮึ
เบเกตจะเหงาไหม
ครับพี่
ขัด
ไม่นะผมอยู่คนเดียวเลย
<laughs> แล้วอยู่คนเดียวได้เออ
<laughs> ผมอยู่ได้นะ
เฮ้ยไม่เหงาเหรอเล็กเป็นเล็กอะเล็กอะ
เหงาเลย
เหงาใช่ไหม
เออเดี๋ยวคุยกับฉลามแทนนะว่าอยู่
<laughs> เอ้ย
<laughs> เอาฉลามมันจะดี
โอ้เอ้ยแต่ว่าถ้าเราแบบเฮ้ย
เอ้ย
แต่ว่าถ้าเราแบบเป็นผู้ชายใช่ปะแล้วเราเล่นกันเองตรงเนี้ย3
<laughs>
คนน่ะ
เอ้ย
ต่อคิวเป็นวงกลมอ่ะเราก็จะมีความสุขกันไปตลอดชาตินะรู้ปะ
โอ้
เฮ้ยเปลี่ยนคนเป็นตะขาบเลย
อย่างกับไอ้หนังมนุษย์ตะขาบเออ
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนคนเป็นตะขาบ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับปาร์ตี้ชายโสดนะครับกับ น้องเล็กนะครับแล้วก็น้องเบเกตนะครับโดยที่
ฮัลโหล
บูมไม่อยู่พีไม่อยู่นะครับบูมกับพีบอกว่า ไม่ชอบเล่นเกมนี้นะครับก็เลยเราก็เลยมาเล่นกัน3คนนะครับในการเอาชีวิตรอดท่ามกลางโลกที่มันโลกร้อนใช่ไหมแล้วก็น้ำท่วมโลกเว้ย นะครับแล้วก็เราจะต้องเอาชีวิตรอด กับฉลามโง่ๆไอ้นี่มันจะตีฉลามยังไง
ไม่นมันมาแล้วง่ำแล้วนะง่ำแล้ว
แล้วทำยังไงอ่ะ
เราไม่มีหอกเลยยังไม่ได้ครับ
เราต้องคาบเออคาบหอกมาแทงมัน
เอาล่ะ ลงไปได้ไหม
ลง ลงไปทำอะไร
ฉลามอะไรมันกินไม้วะมึงบ้าปะเนี่ยเอาละครับก็สำหรับในวันนี้ครับเหมือนเดิมนะครับเราจะต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลาง โลกร้อนนะครับที่น้ำท่วมโลกใช่ไหมเพื่อกลับไปหากีนะ
หากี้เหรอ
หากี
หากีใช่โอเคครับแล้วที่อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราจะต้องทำอาหารใช่ไหมเราจะอยู่รอดได้ยังไงถ้า แสงแดดมันจ้าขนาดนี้ถูกป่ะ
ไม่มี เออ
แสงแดดมันจ้ามากมันจ้าซะเหลือเกินแบบหน้าคอมอ่ะพูดแล้วก็คิดถึงเลย เดี๋ยวที่เราจะต้องทำแคมป์ไฟกันใช่ไหมเบเกต
ใช่เราทำแคมป์ไฟกันก่อน
แล้วเราก็ยังมีเพื่อนรักนะเพื่อนรักก็คือฉลามนะครับ
<laughs> ต้องทำหอกสักคนนะ
ทำหอก
ไว้กันเรือทำหอกสักคน
อืมทำหอกอะไรอะ
ไอ้เล็กมึงเลยมึงแทงหอกเก่งอ่ะมึงลงนรกมาบ่อย
ได้เลย
เรื่องผิดศีลธรรมมึงเก่งมากเลยใช่ไหม
ไม่กลัวหรอกลงไปก็เจอด้วยกันหมดอ่ะ
เอาละ
เอ
<laughs> เจ๊
อ
กูเนี่ย
ไม่กลัวต้องเหงาหรอกเพื่อนก็อยู่ด้วยกันหมดเนี่ยในนั้นอ่ะ
บ้า กูไม่เคยทำผิดศีลธรรมโอ้สวัสดี
ขยายเพิ่มอีกนิดนึง
อ่ะโอเคอย่างแรกนะครับที่ผมต้องทำคือผมต้องเอาใบไม้โง่ๆพวกนี้นะมาทำเป็น เขาเรียกว่าไงหอกใช่ไหมหอกหัก
ทำเป็นหอก
โดยที่ เราต้องเอาใบปาล์มนะทำเป็นเชือกนะครับเพราะว่าเวลาเราดึงใบปาล์มแล้วปล่อยมันแห้งเนี่ยมันจะเป็นเชือกเอามาถักเป็นปมได้จากนั้นเราก็ต้อง
เฮ้ยอันนี้คือของจริงเลยเหรอ
ของจริงดิ
โอ
มึงเห็นกูเป็นคนเล่นๆเหรอ
้
ฮะ
โหเห็นเล่นตลอดเนี่ย
พูดงี้มึงควักออกมาเลยดีกว่าไหม
ควักควักหอกเหรอ
อ๋อมึงไม่ควักไม่ได้มึงเป็นตัวผู้หญิง
ระวังเพื่อนรักเอ้ยมาแล้วโอ้โหไล่ลงนิดนึง้ไล่เลย
เอ ย โอเคจากนั้นคือเราจะต้องทำภารกิจในการเอาชีวิตรอดต่อคือเราต้องทำอะไร
ตอนนี้เราขึ้นเกาะก่อนหาอาหารก่อน
มันมีคาบขวานใช่ป่ะคุณจำได้มันมีคาบขวานนะ
ใช่ ที่ต้องขับขวานด้วย
ไอ้เฮียนี่แย่งกูอีก
สตีล
ขวานเอาไปตัดไม้ใช่ไหมแล้วทำไมกูโยนวืดจังวะ
สติลมี
หนึ่งไม่แม่นเลยดิ
ไอ้กูโยนวืดกูวืดรัวๆเลยแสด อุ้ย
ย่าง
อะไร
ทำไม่ยาก
แต่ชีวิตจริงสมมติเราอยู่บนแพเราจะทำอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงวะกูทำ
ตอกไงตอกไม้เอาแล้วเลื่อยยังไงวะ
แล้วมันเลื่อยยังไงวะ
โอ
เอาไปว่าโอ๊ยกูมีกู
้
แทงเออแทงเออแทงมัน
แทง ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่กูลงไปกูไม่จบไอ้สัตว์มานี่มานี่มานี่เฮ้ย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 ยังไงเฮ้ยกูเจออะไรก็ไม่รู้
ไประบาย
คล้ายๆเสร็จเลย เวเก้
<laughs> ไป
จอด
โอ๊ย
ระบาย
เฮ้ยมึงสามารถ parry มันได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
จังหวะตอนมันจะง่ำมึงแทงมันมึงจะไม่โดน
ใช่
damage ด้วย
อ๋อ
ถ้าเกิดพี่แทงก่อนมันโดนพี่โดนงำมันจะเดินหนี
เออ
คือต้องมันตอนมันอ้าปากเท่านั้น
ตอนมันอ้าปากกำลังจะง่ำมึงอ่ะมึงแทงสวนไง
โอเค
เฮ้ยข้างบนนี้มีกล่องด้วย
กูเรียน รอดอมาแป๊บนึง
เออ
มา
เออ
เต็มเต็ม
หมายถึงมันโดนเต็มเต็ม
กูเนี่ยโดนเต็มเต็ม
<laughs>
กูขึ้นเลยเฮีย
มันสู้ง่ายอยู่นะแทงรัวๆแป๊บเดียวตาย
ไม่เชื่อเอาล่ะ สมมติถ้าเราติดเกาะโลกร้อนใช่ไหมเราต้องหาเกาะก่อนอย่างแรกเลยคือมึงต้องไปเกาะล้านนะถ้าเป็นประเทศไทยนะเกาะล้าน
ทำไมต้องไปก่อนนั้นวะ
ก็เกาะล้านมันสวยไง
โอเค
กูเคยไปแค่
ที่ขึ้นมาข้างบน
อ๋อคือ
เกาะเดียว
สิ่งสำคัญในการเอาชีวิตรอดคือต้องมีเกาะที่สวยก่อน
<laughs> เกาะล้าน
มีกล่องอยู่นี่ด้วย
อันนี้กล่องส้นตีนเลยเนี่ยเฮ้ย
จะมีของเพียบเลย
coconut beach เฮ้ย น้ำเชื้อ coconut
เฮ้ยไม่ใช่คำว่าน้ำเชื้อ
อ๋อไม่ใช่น้ำเชื้อ
มีตรงมีแตงโมอย่างนี้ด้วย
เห็นมันมีคำว่าจุยซี่เจอในหนังโป๊บ่อยจุยจุย
<laughs>
ไม่ใช่น้ำเชื้อนี่คืออะไรอะเบเกต
อะไรพี่
เนี่ย coconut juice
มันเป็นสูตรทำอาหาร <laughs> สูตรทำน้ำ
อ๋อเหรอ กูก็แปลน้ำเชื้อ
<laughs>
นี่ก็มะพร้าวต้องใช้น้ำเชื้อ นี่คือเหี้ยอะไรนะเอ้า
ตัดต้นไม้เนี่ยโอ้เนี่ยมี
มีอะไรอีกมั่งอ่ะเกาะเนี้ย
pineapple นี่มี pineapple
โอ้ยโลกร้อนยังไม่พออีกมึงจะไปตัดต้นไม้อีก
เก็บ ไม่หมด
ไอ้เล็กกินสับปะรดไหม
ไหน อยู่ไหนวะ
สับปะรดภูเรือเลยเหรอสับปะรดภูเรือ
ไม่เห็นรู้จักเลย
มึงไม่รู้จักสับปะรดภูเรืออะไรโง่
ไม่รู้จักอ่ะสับปะรดก็สับปะรดอ่ะ
กูว่าคนในคอมเมนต์ต้องรู้จักสับปะรดภูเรือ
สับปะรดก็คือสับปะรดอ่ะแค่นั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวกูแบ่งให้โอเคป่ะ
ไหน
สับปะรดภูเรือ
<laughs> สับปะรดเป็นกล่องอ่ะอัดกล่องอ่ะ
แพ็คขายไง2 กิโล 50
โอ้งำงำก็ถูกแล้วครับ2 กิโล 50
ถูกก็เหี้ยแล้ว
อันนี้คือแพงเหรอ
สับปะรดก็กิน สับปะรดก็กิโล3 บาท4 บาทเมื่อวันเล็กฮัลโหลเพื่อน
เหรอ ไม่เคยกินเลยดิ
สับปะรดจากสวนไงมึงไม่เคยเลย
เอ้ยเคยกินแบบที่เขาหั่นใส่ถุงอะถุง 20แล้วนะเออ
นั้น 20 บาท นั้น 20 บาทไงมันกำไรไงพวกรถเข็นใช่ไหม
เออ
เออ
ไปซื้อมา3 บาทขาย20อ่ะ
เออว่ะรวยว่ะเฮ้ยพรุ่งนี้กูไปขายผลไม้ดีกว่า
เนี่ยถ้า YouTube กูไม่รุ่งเดี๋ยวกูไปขายผลไม้
เอาไปขาย
เอาสับปะรดมาย่างได้ไหม
เฮ้ยได้ดีพี่บางทีเขาก็ใส่ในบาร์บีคิวเฮ้ย
โอ้
dip ได้ด้วยเหรอ
<laughs> รถดิบเรือ
อ๋อเบเกตแล้วจะหาหินยังไงอะหินน่ะ
นี่ไงใต้ตรงขอบชายฝั่ง
ต้องลงไปแงะอะ
ดำน้ำแล้วก็แงะแงะแงะมันขึ้นมา
ไหนแงะไง
<laughs> เราเลยจุดแงะแล้วพี่จุดแงะมันอยู่หน้าเกาะ
อืม
แงะ
อ้าว นี่ไง
แงะ
พี่จะมาไม่ทันเรือ
ไหน
<laughs> เรือจะไปเลย
แงะ
ไอ้เจมส์ตกเรือตกรถตกแพ
เอาแป๊บนึงดิกูแงะ
แป๊บนึงเดี๋ยวสร้าง
แป๊บนึงดีทุกคน
แป๊บนึงเดี๋ยวสร้างสมอ
อ๋อมันเรือมันไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ผมสร้างสมอขนาดเล็กเอาไว้แล้วไม่เป็นไร
เออ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่ถังใครอ่ะ
ใส่สมอเทเสมอ
ถังสมอใหญ่จะดึงออกนะไม่งั้นเรือไป
เฮ้ยจะลามาละ แงะเฮ้ยกูได้ละ
อืม แพรรี่ติดเหรอแพรรี่ติดเหรอ
ใช่ใช่มันทำได้
ติดสูตรแล้วติดสูตรละ
เรื่อยๆเลยพี่แล้วพี่ก็ชนะมันไปเลย
โอเคตอนมันจังหวะมันอ้าปาก
เฮ้ยโอ้โหกูรอกินเนื้อฉลามแล้ว
แงะ
<laughs> ผมรอกินเนื้อหลามด้วยเดี๋ยวนั่งขุด ของแถวนี้
มาอีกทีดิ แงะ
ง่ำเขาให้เป็นไง
กูโดนอีกทีกูหลับมาอีกทีดิมาอีกทีดิ
กูรออุ้มเลย เรียบร้อย ไปเกตทำเตียงเลย
เฮ้ย
<laughs> เอ้ย เอาแม่งย่างเลยได้ไหมเผาเลย
<laughs>
โอ้ตื่นเถอะชาวไทยอย่าหลับเฮ้ยมึงพวกมึงทำเตาปิ้งย่างด้วยเหรอ
เออ
ใช่
เหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แพ้แล้ว
เอาเฮ้ยหอกกูหัก หอกหัก
เอาหอกค้างเหรอ
เฮ้ยกูค้าไป เป็นไอ้หอกหักไอ้
หอหัก
พญาพิชัยหอกหัก
เย้ยล่วง
นี่มันดาบหักวะดาบหักใช่โอเค
<laughs> ไม่รู้
หลักการต่อไปเบเกตรู้เปล่าว่าการที่เราจะกินน้ำทะเลเนี่ยเราต้องต้มใช่ป่ะอย่างในเนี้ยในเกมเนี้ย คือมันต้มให้ระเหยถูกป่ะ แล้วมันก็เอาน้ำที่มันระเหยเนี่ยไหลลงไปที่แก้วเว้ย
อ่ะฮะ อ๋อโดยใช้ไอ้ใบกล้วยนี่ดักไว้ใช่ไหม
ใช่ในชีวิตจริงถ้ามึงต้มอย่างเงี้ยชาติหน้าก็ไม่ได้แดกไม่เชื่อกู
<laughs> กลัวกลัวใบกล้วยเหี่ยวกันนะ
หมาเห่าใบตองแห้ง
ผมว่ามันไหม้ตั้งแต่ฐานที่เราตั้ง <laughs> มันไม้หมดเลย
กูใส่แพลงมาแล้วจุดไฟไงอะ
แค่กดใส่ไปอะกด
แค่เอาน้ำใส่พี่มันก็จะ
เอาน้ำใส่เหรอ
อ๋อตอนนี้น้ำยังไม่ต้มมันมีน้ำ
น้ำมันมาไงอะ
ก็
มันต้องมีแก้วอ่ะมีแก้วมีแก้ว
พี่ต้องเอาแก้วน้ำมา ไม่ครับแก้วอะพลาสติกสี่อัน
แก้วอยู่ไหนอะ
ครับอะครับ
ใช้พลาสติกสี่อันแก้วครับแก้ว
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรง
อยู่อันบนสุดเลยอ่ะฟู้ด
บนสุด
เออ empty ครับ
empty ครับ
เนี่ยเหรอกด E เสร็จปั๊บ
เอ้ยไม่มัน
แล้วก็แดกเอาแดกกับเคี้ยแล้ว
เอา แดกน้ำเกลือทำไมนี่น้ำสะอาดมีแล้วเติมน้ำจากในนี้ดิ
แล้วก็
เนี่ย fill with fresh water เนี่ย
พอกูแดกกันแล้วเอ้า
เขาเอาแดกเยอะเอาน้ำเค็มมาไตพังแล้ว เอออันนี้คือการต้มใหม่ต้มใหม่
นี่ต้มใหม่แล้วเรามีหลอดไฟไหมเรามีหลอดไฟไหม
<laughs> ไม่ต้นเกมอย่าเพิ่งพูดถึงหลอดไฟ
นี่เลย ไอ้กูเอา potato ไปเก็บไว้นี่โอเคป่ะ
มี เฮ้ยเอาโปเตโต้ไปย่างได้นะเพื่อน
มีตะปูด้วยมีตะปู เอานี่มัน inventory กูนี่หว่าเฮ้ยใครมีแตงโมอ่ะ Extend Fire
อยู่ในตู้หมดเลยอยู่ในกล่องที่ผมครับ
มันนะมันหายไปไหนละ potato อ่ะ
ขโมยมันนี่เนี่ยย่างมัน
นี่พี่เจมาเอานี้ไปพี่ขวาน
แป๊บนึงนะพี่กำลัง
อยู่
พี่แดกน้ำมาเลยอร่อยไหนนะยังไง
ขวานอยู่ตรงเตียงเอาไปตัดต้นไม้เกาะนี้เกาะใหม่
โอเค หวานอยู่ตรงนี้
เราถึงเกาะใหม่แล้ว
ใช่มาถึงเกาะอีกเกาะหนึ่ง
มาอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
มาหาอาหารให้เยอะที่สุด
ทำไมอะเราจะเป็นต้องหาอาหารขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เราไม่มีอาหารนี่พี่
ไอเห็ดพวกปะการังนี่โอ้ยมึงอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
เอาโดนงาบ
อันนี้ใช่ไหมหรือไอ้นี่ใช่ปะหิน
ใช่หินสครับพี่สามารถขุดได้หมดเลย
ไหนว่าหลามอยู่ไหนวะ มากูแพรรี่ติดกูแพรรี่ติด
กูแทงไปฟรีด้วยเล็กมึงจัดการทีโอเคปะ
ได้เลย
กูขุดหินและไอ้เหล็กนี่คืออะไรท่อไอเสียรถยนต์
โอ้ย
ท่อ
มันเป็น scrap
ส
ดีแม็กเหรอ
พี่
ครับปะ
เป็น scrap
เอาไว้คราฟได้เพื่อน
อ๋อท่อดีแม็กนี่เป็น scrap
ทอดดีแม็ก
all new ไง
อีซูซู
วัยรุ่น all new รู้จักปะ เฮ้ยมึงรู้ว่าในโรงหนังเนี่ยมันโฆษณาให้แบบคนเป็นเด็กแว้นทุกคนเลยนะมึงรู้ไหม
พวก
จริงเหรอ
ลองไปสังเกตในโรงหนังอ่ะก่อนจะแบบ digital sound check อ่ะ sound check ก็คือแบบมันเอารถมาแรงไงเอารถมาแรงโชว์
อ๋อ อ๋อพวก กระบะซิ่งนี่กำเนิดจากตรงนี้นี่
เอารถมาแรงโชว์ในโรงหนังอ่ะ All New Isuzu Steel
เอ้ยมันไปไหนแล้ววะ หลามหายเพื่อน
ต้อง drift โชว์ ดีนะไม่เขาไม่ได้สอนควันดำด้วยไอ้เหี้ย มันเกี่ยวอะไรกับการเอาชีวิตรอดในเกมนี้วะ
<laughs> ไม่รู้
<laughs> ไปใหญ่แล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วมันกัด
เฮ้ย
เอาตายตายนี่
โอ้ยตายกูเอ
โอ
ตาย้
นั่นแหละเอาเนื้อมันมาย่างกิน
ง อะ magic
เนื้อหลาม
เฮ้ย magic
ถ้า พี่ได้หัวหลามด้วยเอามาใส่ได้นะ
จริงเหรอ
นี่ไง
<laughs> ใส่
พี่กำลัง กูได้ละ เฮ้ยมันมีทรายด้วยเหรอกูได้ทรายมาด้วย
เอา ใช่ใช่มีหมดเลยพี่เอามาหมดเลย
เราไม่ชอบทราย ไอ้ดอกไม้พวกนี้เอาไปทำอะไรอะ white flower
ดอกไม้เอาไว้ปลูกเป็นสีเฉยๆพี่มันเอาไว้ทำสี
ไหนอะเดี๋ยวคนพายแพเดี๋ยวคนไปไหนนะ
<laughs> ไปเลย ไปไปเลย
เอาเฮ้ย
ไป
กูวิ่งมาสำรวจก่อนอยู่ Where are you? Where are you? Scoop Scoopy Doo
ไปละไป
เฮ้ยรอพี่ก่อนโอเค เราควร
ไปยากไง
เฮ้ย
อะไรวะ
อันนี้มึงสามารถเอาไปว่ายสมมตินะ
ฮะ
ในชีวิตจริงใช่ปะมึงไปว่ายน้ำแล้วใส่หัวฉลามฉลามจะคิดมึงเป็นเพื่อนไง
อ๋อเป็นการปลอมตัว
ใช่
ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยหัวหลาม
อ๋อ
ขยาย
เฮ้ยเอาขยะดิเก็บขยะดิ ให้กูโยนวืดตลอดเลยว่ะเฮ้ย
<laughs>
เราเอ้ยกูจำได้มันจะมีเราจะมีที่ดักใช่ป่ะที่ดักขยะไง
ใช่แต่ว่าโอ้โหต้องคราฟ สักพักนะมะ
ใช่หรอที่ดักขยะนะ
ต้องเหมือนต้องมีเหล็กมีอะไรก่อนด้วยมั้ง
กูมีเหล็กไงกูมีเหล็ก ที่ดักขยะใช่ป่ะ
ต้อง อย่างแรกเลยต้องมีโต๊ะคราฟก่อนน่าจะ
อ๋
ไอ้โต๊ะที่เราต้อง
ต้องมี
อ
เรียงอ่ะใช่ไหม
research table นี่ research table
เออ research
Research Table อ๋อนี่ไงอันนี้อ่ะจากนั้น
โอ้ย คลื่นลมแรงแท้วันนี้
เนี่ยกูว่าในชีวิตจริงอ่ะตายเชื่อกูไหม
รออะไร
จบเกมตรงเนี้ยกูว่าตาย
เรือยังล่มแพจะไปเหลืออะไร
<laughs>
เฮ้ยกูหิวทุกคนหิว
ยังไงเนื้อหลามเนี่ยย่างอยู่ย่างอยู่จะสุกแล้วจะสุกแล้ว
เนื้อฉลามกินได้อย่างเงี้ยหรอว่าอาจจะกินได้ก็ได้นะแบบกินแบบ ฆ่าปั๊บแล้วกินทันทีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องลอง
เฮ้ยได้แล้วเนื้อฉลามย่าง ต้องเอาเข้า inventory กัน โอ้โหครึ่งหลอดใจ
ว้าว
เอานี่เล็กกูใส่ดิ เนื้อฉลามอยู่ในกล่องนะ จะบอกให้
ได้
วันนี้อากาศไม่ดีเลยว่ะ
เฮ้ยก็ ไม่ยากนะแค่ต้องไปเก็บสครับ
มึงว่าเราถึงอินเดียยังวะ
อะไรนะ
เราถึงอินเดียยัง
อินเดียอ่ะ
เฮ้ยมึงคาบธนูด้วยเหรอมึงบ้า
research วิ research เฉย
ยิงนกไง
อ๋อนกก็ยิงได้เหรอเกมนี้
เฮ้ยมันจะมีพวกนกตามเกาะบินแบบ
ใช่
โอ
เอาก้อนหินมาทิ้ง้ใส่หัวมึงด้วยนะ
เฮ้ยมีเบ็ดตกปลาด้วยว่ะ
นั่นแน่อาหารหลักเลยต้องมีคนตกปลา
เฮ้ยจบละ ตะปู ใครมีเชือกไหมใครมีเชือกไหมเฮ้ยขึ้นมาเยอะ
เอากี่อันอ่ะ
เอาเรื่อยๆเลย
เอาเรื่อยๆด้วยนะ
เอาเลย
อุ้ยเรือจะคว่ำไหมเนี่ย นี่มาอีกแล้ว ว่ายมาทำเหี้ยอะไรนะ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าดีเหมือนกันนี่วะฮะ ไอ้กูชักงอนฝีมือตัวเองแล้วนะกูโยนกูวืดทุกทีเลยเนี่ย กูเองก็เก่งเลยนี่หว่า ก็กี่เพิ่งงอน
เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย
ฮ่า ในชีวิตจริงนี่คือ
โอ้พระอาทิตย์ขึ้น
กูสาบานได้กูจะทำไอ้เหี้ยนี่ไว้เห็นไหมแล้วกูก็จะโยนแล้วก็ดึง
ทำอะไร
ตกปลาไง เฮ้ยกูอยากได้เชือก2
เข้าเบาเว้ย
อันทุกคน
สองอันนี้ก็เอาให้นึกว่าเอาเยอะ
ครับ ได้แล้ว นี่เบเกต
นะ
มวลมนุษยชาติควรมีสิ่งนี้
อะไรพี่
ฮึบ นี่คือ
อันเดียว
ตาข่ายเอาไว้
เดี๋ยว
ฮะ
แล้วทำไมพี่วางมุมเนี่
ตา เออ
ย
เอามันไม่ดีอ่ะ
ไม่หมุนเนี่ยนะไม่หมุนเนี่ย
เอาหมุนเหรอหมุนไงอ่ะ
ทำไมพี่ไม่วางข้างหน้าเรือเลย
ไม่มันก็อยู่ที่ดวงอยู่ดีปะวะกูผิดอะไรเนี่ย
เอาโห
<laughs> วางตรงนั้นมันดูแลยากอยู่นะ
เออเหรอกูผิดใช่ไหม
ไม่เพื่อหลามมันมากัดเนี่ยมันก็ไปเลยไปไวมากเลยนี่
โอเคโอเค
มันบาง
แล้วก็ทำแบบที่เกาะเป็นเกาะป้องกันยังไงถูกป่ะ
<laughs> พี่พูดเหมือนเรามีเหล็กเยอะ
ไปเก็บมาเยอะไม่ใช่เหรอทำไปเยอะ2 อันได้ไหม
มันเป็น มันเป็นเหล็กแบบเผาอะพี่ เลยไม่มีเตาเผาเลย
ใช่เหรอ เฮ้ยพี่คราฟได้เลยนะตะปูใช่ปะ
อะไร อื
ใช่
ตะปู
ม
ตะปู
พี่มีเพียบเลย พี่มี 13 อัน
เอ้ย พี่มีแท่งเหล็กเหรอพี่เอาแท่งเหล็กมาใส่ research ก่อน
เอาไม่รู้ว่าเป็นตะปูไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่จริง ไม่เป็นไรรอเกาะใหม่แล้วค่อยหากันเลย
เฮ้ยพายุหยุดแล้ว เราอาจจะถึงชลบุรีแล้วก็ได้นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ถึงชนไอ้จะอะไรนะจะถึงอินเดียวนมาชลบุรีได้ไงวะ
ชลบุรี ชลบุรี FC มึงรู้จักปะ
ไว้คือจะไปเกาะล้านให้ได้ว่างั้น
สักพักแวะเดี๋ยวกูแวะสีชังกัน
จะไป
โอเค กูต้องทำเชี่ยอะไรเบเกตพี่มีประโยชน์อะไรกับสังคมใบนี้ไหม
<laughs> ตอนนี้ก็คงจะต้องก็ช่วยกันโยนก่อนพี่
เบเกตกล่องทางซ้ายได้โปรด
เฮ้ยกล่องสี่เหลี่ยมด้วย
โยนนะพี่
นี่กล่องอะไรอะกล่องสี่เหลี่ยมเหลี่ยมนี้
สองเหลี่ยมจะเป็นกล่อง
มาพอให้
พวก กล่อง
อ๋อได้ของเยอะ
จิปาถะ
จริงเหรอได้ของเยอะเหรอ
อืม
เชื่อกูรู้แล้วอย่างที่บอกไปนะมนุษย์โลกเราเนี่ยถ้าสมมติแบบรู้ว่าวันใดวันหนึ่งน้ำจะท่วมโลกใช่ปะ
อะไรวะ
โยนขยะให้เต็มโลกเลยเว้ยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกที่นี่แดกเพลินเลย
แทง
โอ้ย ไม่จบเฮีย
โอ้ซ่อมไงวะ
เอาค้อนมาพี่ค้อนมาซ่อม
เอา
อุ้ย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 ขึ้นมากัดด้วย
ว้า ดุขนาดนั้นเลยเหรอ
หลามโดด
เฮ้ยใครตากอะไรอยู่นี่
ผมตักก้อนอิฐอยู่เราจะได้ทำเตาเผาด้วย
โอ้
ไหนอะไหน
เนี่ยเห็นไหม
โอ
รอให้มันแห้งก่อ้น
ดินเหนียวเหรอ
ใช่
ต้องรอมันแห้งด้วยเหรอ
ทำอะไรเครื่องปั้นดินเผาโคราช
ใช่ เราจะทำก้อน ดินเหนียวแล้วก็เอาไป research เป็นเตาเผา
รู้จักอำเภอด่านเกวียนไหมด่านเกวียน
<laughs> What the fuck is this
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่
ผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนไงรู้จักป่ะ รู้จัก
<laughs>
จบแล้วคำขวัญโคราชไง
เฮ้ย มันมีใครที่แบบท่องคำขวัญทุกจังหวัดได้ไหม
คำขวัญโคราช
บนโลกนี้
ก็คือดินด่านเกวียนเขาบอกว่าทำเครื่องปั้นดินเผาได้ดีมากไม่เชื่อมึงลองเปิด Google
จริงเหรอ
กูทำให้พวกมึงตายใจแล้วกูแอบกิน
แอบแซบ
เฮ้ยกูจะย่าง กูว่านะไอ้เหี้ยหลักๆเลยครับกูขอร้องแหละ
โอ้ อะไรวะ
มึงช่วยทำที่ทำน้ำหรือที่ปิ้งอีกสักอันไหมเบเกต
ทำเพิ่ม
พี่ว่า make sense นะ purify ใช่ป่ะนี่พี่ได้ละ
จริงที่ทำน้ำเดี๋ยวมันจะมีที่แบบกรองจากแสงอาทิตย์อะอันนั้นน่ะโคตรดีเลยแต่ว่ามันทำไงวะเออครับตักน้ำมาเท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 แล้วก็
กองยาแสงอาทิตย์ ก็คือใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างงี้ป่ะ
โอ้ย
<laughs> What the fuck
มีแค่แพงมีพลังงานนิวเคลียร์ใช้ด้วยเหรอ เอาไปเก็บไปไหนอะ
แล้วไปอย่างนี้เลย
ขึ้นเกาะ
อ๋อนี่เราจอดแล้วใช่ไหม
เอาเลย
เราจอดแล้วผม
โอเคโอเค
วางสมอไว้
โอเค
อย่าถอนก็พอ
เดี๋ยวกูล่าเนื้อฉลามมากินเพิ่มก่อน
เราลงเราลงไปแทงฉลามมาเลย
เออ
ลงมาหาของเพิ่ม
โอ้ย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 
โดนไหมโดนปะ
โดนโดนกลัวโดน
เฮ้ยเล็กเฮียกูเจอนี่ว่ะ
อะไรวะเพื่อน
ผักกาดขาวทะเล
อืม
ทำไมกูแทงไม่โดน กูไปเก็บเหล็กก่อนได้ไหมมึงฝากหน้าที่มึงแทงได้ไหม
ได้
โอเค
เฮ้ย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 อันนี้กูจะแตกแล้ว
แตกเลยเพื่อน
ไม่ดี
แตกไปเลย ไปเก็บที่หาหินไปนะโอเคปะ
ปึ๊บ
ได้พี่
หินที่ดีคือหินอะไร
หินบี
หินทะยานบีไหม
ยานขึ้นฟ้าเลยเหรอ
หินทะยานบี ไปเกตรู้จักว่าหินทะยานบี
What the fuck
แล้วทรายคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่มาไงนี่
ก็เจอ
ไหนมึงบอกว่ามึงสู้กับมันอยู่ตอบมาเล็ก
กลัวแล้วกลัวแล้วอ่ะมันดุอ่ะ
ตามจับสาย
ไอพี่กำลังขุดเหล็กอยู่โอเค ทำไมชายฝั่งมันบักวะ แน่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 ฟอร์มเซียนฟอร์มเซียนนี่ ไอ้เหี้ย ไอ้เล็กมันจะตายแล้วเพื่อน
จริงอ่ะ แล้วหอกหมดแล้วหอกมันพังแล้วอ่ะ
คิว เมื่อกี้กูสองดอกเลย โอเคเราต้อง
เป็นใบแก้วงำ
หืม
มาดิมึงมากับกูให้มันจบๆเลยดิ มาให้มันจบๆดิ โอ้ย
อะไรวะ ว่าเห็นมองไปเห็นคนลอยแน่ร้องงี้อ๋อยัง
กูจะตายกูจะตาย ทุกคนกูหิวนะน้ำมาก
มันเดินไม่ออกเหรอ
น้ำทำ
โอ้หิวน้ำ
ใช่เขาเดินไม่ออก
หิวน้ำสุดๆไปเลยหิวน้ำสุดๆไปเลยอะไรเฮียฉลามมาแล้วมา ฮึบ
โอเคเนี่ยหายหิวน้ำแล้วไป ขึ้นเตียงเลย
<laughs>
อือ
เฮ้ยนี่ไงเรามีเตาเผาเราจะมีเตาเผาแล้ว
เฮ้ย มาเร็วขนาดนั้นเชียว
ใช่
อันนี้คือทำไมมันไม่นั่นสักทีอะ
อันขวาไงอันขวาเนี่ย
อ๋อคลิกขวาเหรอ
ไม่อันขวานี่เห็นไหมเอ
อ๋อ
อ
โอเคกูแดกได้แล้วโดยที่กูยังไม่รู้ตัวว่ามันแดกได้
เอ้ยแทงมัน
เฮียนี่มาอีกแล้ว เฮ้ยลุม
ไม่มีหอก
นี่เราควรต้องขึ้นไปตัดไม้อะไรอีกไหม หรือว่าเก็บเหล็กไหมเก็บเหล็ก
ผมตัดมาแล้วพี่
อุ้ยทำไมมันซ่อมไม่ได้อะงง กดซ่อมไม่ได้ไปเกตเรามาซ่อมดิ
มึงต้องร้องเพลงของเจมส์เรืองศักดิ์ไงทอมได้
โคตรแก่เลย
ใช่ไหมใช่ของเจมส์เรืองศักดิ์ไหม
ไม่ใช่ของเบิร์ดเลย
อ๋อเหรอ
เอา
วิดีโอและซีดีอะไรอะไรก็ซ่อมได้
ซ่อมได้เอาเหรอ
ซ่อมง่าย <laughs> ซ่อมง่ายซ่อมได้จำเลย
เอาเหรอของเบิร์ดเหรอคุณมั่ว
<laughs> ไม่ใช่ของพี่เบิร์ดเลย
รู้ละ สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับตอนนี้
อะไรวะ
กูขอไม้สักสี่เชือกสักสี่ได้ไหม
มีไม้สองเชือกสองเอาไปก่อนเอาไปครึ่งหนึ่ง
จัดไป ไปเก็บมีไหม
โครงการคนละครึ่ง
ไม้
ไม้กับเชือก
อ้าว
อ่ะ อุ้ย20 เลย
แป๊บนึงนะ เชือกมันอยู่ยังไม่ได้คราฟเลยมันยังเป็นใบไม้อยู่
ได้เลย
เชือก7
นี่คือสิ่งที่มวลมนุษย์เราเอ้ามันไม่ใช่เชือกแต่ใช้ใบปาล์มมีไหม
อ้าวแล้วคุณโชคดียังครับเกือบหมดนะเหลือ9อัน
ไหน
เนี่ยอยู่ตรงเตียง9อัน
นี่เลยเชี่ยต้องมีจริงๆ
แหนอะไร
เก้าอี้
โอ้โห
เอาไว้ชมวิว
ไม่มีนี่เมื่อยตายเลยจริง
<laughs> เมื่อยมาก เอ้ยแต่กูว่าแบบพอเรามีเก้าอี้ใช่ป่ะกูรู้แล้ว
ทำไม
สิ่งต่อไปเบเกตเราต้องมีเบ็ดตกปลาเฮียจริง
อืม
คนนั่งตกปลา
น้าไงเป็นน้าบูม
ครับเลยพี่ พี่ครับเลย
น้าบูม เคป่ะต้องเป็นน้าบูมเฮีย เบ็ดตกปลามันคาบไงนะ ทำไมเฮียเครื่องดักขยะของกูมันดักเฮียอะไรเป็นสักอันเลย ได้แล้วพูดแล้วได้แล้วเนี่ย
อุ้ย
เบ็ดตกปลา
เฮ้ยโอ้โหซ้ายมือกล่องเพียบ
น็อตเอามาจากไหนวะน็อต
อเล็ก
น็อตต้องคราฟมั้ง
ไอ้กูได้แล้วกูได้แล้ว
อเล็กไปครับ
แล้วเราต้องแบบ
แต่เราสแคปไปครับน็อต
เอาเหยื่ออะไรมาตกปะ
ไอเนี่ย
ไม่ต้องเราเหวี่ยงได้เลย
โอ้นี่คือเหยื่อปลอมเลยอ่ะนี่คือเหยื่อปลอม
เออ
พี่โยนแล้วพี่กระตกแล้วพี่เอามาย่างกินได้เลย
เอาแล้วทำไมมึงไม่ทำฟังก์ชันนั่งตกปลามาอะไรไอ้เปรต
ไม่มีครับ
โอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยกูนั่งตกปลาไม่ได้ อ่ะกูนั่งอย่างงี้ก็ได้อ่ะ
นั่งยอง
กูลากไปทั้งแพแล้ว เฮ้ย
โต
เอ้า อ๋อกูได้แล้วปลาแมคเคอเรลทุกคน
เฮ้ย
มึงรู้จักปลาแมคเคอเรลไหม
ที่อยู่ในซอสมะเขือเทศ
ภาษาไทยรู้ไหมปลาอะไร
ปลาอะไรปลาอะไร
อินทรีไง
จริงเหรออันนี้จริงใช่ไหมโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ ลอดอลอทิลาเปียเฮ้ยกูได้ปลาหมอไอ้เหี้ยปลาหมอทะเลเหรอเล็กดู
ไหนโอ้ยดูมันยืน
เฮ้ย แบบคลิกซ้ายแล้วเคี้ยวมันเลย
เฮ้ยกูได้ปลาแมคเคอเรลด้วย แต่มันแมคเคอเรลมันเล็กจังเลยกูแซ่บแบบ
คลิกซ้าย <laughs> แอบเสิร์ฟอีกแล้ว
<laughs> อร่อยสุด อร่อยจัดประหยัดจริง <laughs> นอนดมเหี้ย
<laughs>
เฮ้ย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 ตัวมันวืบวืบ
ตัวมันยืด
เออ